สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับช่องคุณพ่อการ์ดไฟครั้งนะฮะ เย วันนี้จะเป็น deck สตาร์แจ็คนั่นเองนะฮะ ซึ่งใครได้ดู deck ไม่ได้ deck profile สิ เป็นคลิป battle นะที่คุณพ่อไปเล่นกับช่องการ์ดไฟสตูดิโอนะฮะ อัพไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์นู้นนะฮะ ก็จะรู้นะฮะว่า มันแพ้ เดนเจอร์นะฮะ เพราะว่าอะไร จริงๆอ่ะ deck มันไม่ได้อ่อนนะ แต่ว่ามันค่อนข้างจะแพ้ทางนะฮะ เพราะว่าเราโดนดึง gauge ดึงมือ ดึง gauge ดึงลำลายมอนอะไรพวกนี้ไปหมดเลย แถมคุณพ่อมีเล่นผิดนิดๆหน่อยๆก็เพราะว่าวันนั้นเพิ่งจะ build deck แล้วก็คุณพ่อไม่ได้แตะไอ้แจ็คเนี่ย นานมากแบบ ก็คือทำ deck profile นั้นอะแล้วก็เล่นอีกครั้งมึงมั้งแล้วก็ไม่ได้แตะมันอีกเลย จนของใหม่มันออกนะ ถึงจะได้กลับมาแตะอีกครั้งหนึ่ง แล้วคุณพ่อก็เลยโมมันนิดหน่อยว่าให้มันกลายเป็น deck ที่เน้นป้องกันซะ อย่าง เป็น deck ที่ป้องกันค่อนข้างจะหนา deck หนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ combo ที่ลืมเล่นในวันนู้นก็มีหลาย combo อยู่นะฮะ อ่ะ อันนี้เป็นสุ่มหลังกล่องนะฮะ Golden Dragoner Jackknife เป็นใบใหม่นะฮะแจ็คไนฟ์ร่างสีทองที่แพ้ยูกะไปใน ตอนแรกของบัดดี้นะฮะ ชินบัดดี้ แน่นอนว่าเขาให้มาแล้วนะฮะ เราก็ต้องใส่ไว้สัก4ใบเลยนะฮะ Golden Dragoner Jackknife นะฮะ2คี6,000 2คี เอ้ยไซส์2 6,000 2คี6,000นะฮะ call cost วางทับ monster 1ใบในสนามจ่าย1 gauge counter ในระหว่าง turn เรา เลือกการ์ดคู่แข่งไม่เกิน2ใบนะฮะ ถอด soul ถ้าเลือก2ใบถอด soul 2ถ้าเลือกใบถอด soul 1ยิงใบที่เลือกนะฮะถอด soul 1ใบยิงใบที่เลือก ถอด soul 2ใบยิง2ใบที่เลือกนะฮะ ตัวมันมี move double attack แล้วก็ soul guard นะฮะ soul guard ใส่ ใบนี้เป็นตัวทำ combo นะฮะ Galaxy Dragoner Jackknife ใส่3ใบนะฮะ2คีเอ้ยใส่2 6,000 3คี5,000นะฮะ เอา drop 1ใบยัด soul แล้วก็จ่าย1 gauge ถ้าสมมติว่าใน drop เราอ่ะไม่มีอะไรเลยใน drop นะฮะ แต่เรามี gauge เราจะเรียกตัวนี้มาไม่ได้นะฮะ เพราะว่าเราต้องเอา drop เข้า soul มันก่อนแล้วถึงจะจ่าย1 gauge นะฮะ เวลา call cost ต้องเรียงตามนี้เลย เราจะมาลักไก่จ่าย1 gauge แล้วค่อยเอา gauge ที่จ่ายเข้า soul ไม่ได้นะฮะ ต้องทำตามที่เขาเรียงไว้นะ เอา drop 1ใบเข้า soul แล้วค่อยจ่าย1 gauge นะฮะ Counter Galaxy Wing ใช้ที่ turn เราเท่านั้น call monster ติดแจ็คไนท์จาก drop ทับตัวมันโดยจ่าย call cost ใช้ turn ละครั้งนะฮะ เป็นตัวเล่น combo อีกตัวหนึ่งนะฮะ อ่ะ หลากหลายหลากหลายสีนะฮะ Shining Dragoner Jackknife 6,000 2 คี 6,000 stack มาตรฐานนะฮะ นำ drop เข้า soul จ่าย1 gauge เมื่อการ์ดนี้สร้างความเสียหายต่อชีวิตคู่แข่งนะฮะ ยิงมอน1มี overturn ในระหว่าง turn คู่แข่งนะฮะ เมื่อคู่แข่งจะใช้งานการ์ด ที่ไม่ได้มาจากความสามารถของการ์ดเอง ถอด soul 1ยกเลิกนะฮะ ก็คือใช้งานการ์ดก็คืออะไร คือการ call การจะร่ายเวท อะไรพวกนี้ แต่สมมติอย่างเงี้ย อย่างสมมติเจอแจ็คและแจ็คตัวนี้อยู่ในสนามอยู่แล้ว แล้วเราเป็นอย่างนี้ใช่ไหม สมมติแจ็คตัวนี้จะใช้กาแล็กซี่ตีไปแล้วปุ๊บ จะใช้ Galaxy Wing ใส่เรา เราไม่สามารถที่จะ ใช้ overturn ไปขัด Galaxy Wing เขานะ เพราะว่ามันเป็นความสามารถของการ์ด ไม่ได้จะเล่นการ์ด ถ้าจะทำก็คือระหว่างตอนที่เขาจะ call เนี่ย call ใช้ overturn ได้ยกเลิกการ call ยิงทิ้ง อย่างนี้แทนนะฮะ ใครคนนี้3ใบนะ สตาร์ดากอนเนอร์ Dimension E เป็นไซส์1เอาไว้ลดคีเอ้ยลด gauge นะฮะ หาก monster Neo Dragon หากเราจะ call monster Neo Dragon จากบนมือนะฮะ จากบนมือ เกจที่ระบุไว้ใน call cost จะลดลง1 gauge แล้วก็เมื่อมีการเข้า soul Neo Dragon นะฮะ ได้จั่ว1ใช้ turn ละครั้ง ใบนี้ใบที่คุณพ่อเล่นผิด ในคลิปนะฮะ เพราะว่า มันบอกว่า เมื่อ Neo Dragon ที่มีใบนี้อยู่ใน soul นะฮะ โจมตี ความสามารถนี้ไม่การโจมตีนั้นไม่สามารถถูกยกเลิกได้ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้คุณพ่อลืมถอดตัวนี้ออกจาก soul นะฮะ <laughs> แต่มันมี combo อยู่กับ Golden Dragoner นะ เดี๋ยวคุณพ่อจะทำให้ดูนะฮะ มันมาจาก CP 02 ก็กล่อง100เยนนะฮะ กล่องแจ็คพักเอ็กนู่นเลยนะฮะ อ่ะตัวถอด soul ยิงนะฮะ มาจาก CBT นะ ไซส์1 3,000 2 คี 1,000 นะฮะ เมื่อการนี้เข้าสู่สนาม หากในสนามมี Neo Dragon ได้เลือด1นะฮะ แล้วก็เมื่อการที่อยู่ใน soul ของ Neo Dragon บนสนามเราถูกถอดไว้ เมื่อ Neo Dragon ถูก ถ้ามันอยู่ใน soul Neo Dragon และถูกถอดออกจาก soul นะฮะ แล้วเราไม่มีมอนช่องกลาง สามารถทำลาย monster หรือการ์ดของคู่แข่งได้1ใบ Dragon Arm ซอบิลนะฮะ ซอบิต 4,000 2 คี 1,000 ไซส์1นะฮะ เมื่อการนี้เข้าสู่ soul Neo Dragon จากสนามบนมือ หรือจากกองการ์ดนะฮะ จากหลุมไม่ได้นะ มันจะบวก 4,000 กับ double attack จนจบ turn เพราะฉะนั้นลง cost life cost life ปุ๊บ บวก 4,000 2แล้วก็ double attack จบ turn ปุ๊บ skill บนก็จะหายนะฮะ แล้วก็เมื่อการ์ดนี้อยู่ใน soul Neo Dragon ถูกนำลง drop zone สามารถจ่าย1เลือด เพื่อนำ item 1ใบจากกองการ์ดขึ้นมือ เอาไว้หาของด้วย แล้วก็ตัวเพิ่มคีเพิ่มพลังนะฮะเพิ่ม pen Size 3 5,000 3 คี4,000นะฮะ Big Gate Dragon Arm Triple Buster นะฮะ ถ้าอยู่ใน soul Neo Dragon จะบวก 3,000 บวกคีบวก pen นะฮะ มี Cross Knight ซึ่งไอ Cross Knight เนี่ยต้อง Cross Knight จากหลุมหรือไม่ก็โดนทับนะฮะ มัน oversize นะ คุณพ่อไม่ใส่ J Star Ring แล้วนะฮะ ใส่เป็น J Star Saber แทน item 6,000 2 คีจ่าย1เลือดนะฮะ Active เป็น skill กดใช้นะ เลือกความสามารถได้หนึ่งอย่าง เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> พูดไปเรื่อยนะฮะ Active เลือกการ์ดจาก drop เราหนึ่งใบยัด soul ดักแจ็คไนฟ์ และเราสามารถจ่ายอีกหนึ่ง gauge เพื่อจะนำ top deck ยัด soul นะฮะก็ถ้าเกิดว่าสามารถให้แจ็คมีสอง soul ได้ภายในครั้งเดียวเลย ซึ่งง่ายมาก ต่อไปเป็น item ที่คุณพ่อรู้สึกว่าจะเน้นป้องกันเป็นพิเศษนะฮะ คุณพ่อใส่ Into the Future ไว้3นะฮะ Cat Cross ถอด soul หนึ่งใบของมังกรกอเหล็กหรือ Neo Dragon ในสนามเรา จะได้จั่วหนึ่งนะฮะ และเลือกความสามารถหนึ่งอย่าง ความสามารถแรกบวกคีมอนหนึ่งตัวนะฮะ อีกความสามารถหนึ่งคือลุกมอนหนึ่งใบ ลุกการ์ดหนึ่งใบนะฮะ จะลุกมอนหรือ item ก็ได้ ความสามารถสุดท้ายคือจับ rest หนึ่งใบ rest มอน rest item ก็ได้นะฮะ เป็นตัวขารับที่ดีเพราะว่ามีได้จั่วด้วย อย่างเจออะไรล่ะ กาก้าเงี้ย กาก้ามาเนี่ยถอด soul จับนอนไปเลย ถ้าจับนอนปุ๊บ ถ้าเขาไม่สามารถ ถ้าเขาไม่มี อะไรนะ กาสวิตไม่ใช่กาสวิตไอตัวเวทที่แปลง GEVO ก็ เสียค่าไปเลยนะทำอะไรไม่ได้นะฮะ ก็ GEVO ไม่ได้ไปหนึ่งตา สตาร์แจ็คบูทถ้าเรามีเลือด7หรือมากกว่าได้1 gauge 1จั่วนะฮะ ใส่ไว้2ใบเพิ่ม gauge เพิ่มจั่ว สตาร์บิลิเวอร์ใบถอด soul นะถอด soul หนึ่ง ถอด soul หนึ่งใบจากการ์ดบนสนามเรา จะได้1เลือด2จั่วนะฮะ ใส่ไว้3ใบ ใบที่คุณพ่ออยากได้ในดราก้อนเวิร์มากนะฮะ ใบตัด phase Face Seal เซน Fate Shield Chain นะฮะ รายได้เมื่อคู่ต่อสู้ตีมา3ครั้ง ครั้งที่3ของการต่อสู้นะฮะ เคาน์เตอร์ยกเลิกกันยกเลิก phase จบ phase เลย ตี3 wave ปุ๊บไล่ จบ phase เข้า final phase เลยนะฮะบังคับเข้า final phase คุณพ่อใส่จูปิเตอร์บาเรียไว้2ใบนะ เพราะว่า soul แจ็คค่อนข้างจะถูกถอดเยอะแล้ว ถ้าจูปิเตอร์บาเรียเยอะมันยิ่งหมดเร็วนะฮะ ยกเลิกการโจมตี ถ้าตีเข้าเลือดอย่างเดียวนะ ยกเลิกการโจมตี เราสามารถถอด soul หนึ่งใบ ถ้าถอดจะได้1 gauge 1เลือด1จั่วนะฮะ แจ็คสตาร์ด็อกกิ้งก็ไม่มีช่องกลาง เมื่อคู่แข่งโจมตีมาไม่มีช่องกลางจ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีแล้วก็เอาหลุมยัด soul 1ใบนะฮะยัด soul นีโอดากอน โปโตบาเลียไม่มีช่องกลางยกเลิกการโจมตีได้1 gauge นะฮะ อ๋อตีใส่เลือด ยกเลิกการโจมตีได้1 gauge นะฮะ ไม่จำเป็นต้องมีช่องกลางเหมือนกับสตาร์เหมือนกับดากอนเวิลด์ แจ็คไนท์เจเนซิสแบทเทิลไลเซอร์นะฮะ 11,000 3 คี 6,000 หากเราใช้ overturn ไปแล้ว call cost จะลดลง3 gauge call cost วางทับนีโอดากอนในสนามละ1ใบนะฮะ นำการ์ดจาก drop 1ใบยัด soul จ่าย3 gauge เมื่อเข้าสู่สนามนำการ์ด1ใบจากกองการ์ดเข้าสู่ soul นี้สับกองนะฮะ มันดียังไงมันดีเล่นเพราะมันเล่นมันเป็น monster impact mon เพราะฉะนั้นมันสามารถเอามาเล่นกับ ไอ้ร่างสีเขียวได้นะฮะ เนี่ยร่างเนี้ยเราสามารถ เอาอันเนี้ยมาทับได้ ทับแล้วก็จะได้อีก2 gauge ไอ้2 soul โดยจ่าย call cost นะ แล้วก็ไปสุดท้ายนะ Shining Punisher นะฮะ ไล่ได้เมื่อคู่แข่งมีเลือด5หรือต่ำกว่า แล้วก็เรามีอะไรเนี่ย ตอนที่เราและคู่แข่งไม่มี monster ในช่องกลางนะฮะ ถอด soul 1ใบจากมอนของเรา แล้วก็จ่าย3 gauge ยิง5เลือดนะฮะห้ามลดทอน อย่างที่ผมบอกไปว่ามันมี combo ให้น่าเล่นหลายๆแบบนะฮะ ลอง combo เล็กๆน้อยๆสัก2 combo ให้ดูนะฮะอย่างที่ combo เมื่อกี้ ใบนี้สมมติถ้ามันจะดีมากถ้าระดับเรามีอย่างนี้เรามี gauge พอนะ ต้องแนะนำว่าเรามี gauge พอด้วย ตีเสร็จแล้ว กาแล็กซี่อ๋อไม่ได้สิทธิ์ต้องได้ใบเดียวให้เธอละครั้งนี่หว่า <laughs> กาแล็กซี่วิงนะฮะแปะทับ แจ็คนี้จ่าย3 gauge เอาหลุม1ใบยัดสมมติมีหลุม1ใบยัด top deck เปิด deck หา1ใบยัด แนะนำว่าให้หาไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันจะเพิ่มคีนะฮะ หรือว่าอยู่ที่คู่แข่ง เรามีตัวเลือกให้เยอะให้คุณเลือกสรรเยอะมากนะฮะ ถ้าคิดว่า ตีครั้งเดียว4เพิ่มไปอีกคีหนึ่งเป็น4คีเขาตายแน่ เอาอันนี้ ถ้าคิดว่าเขามีโล่เอาอันนี้เพราะว่าเข้ามาได้ double attack หรือถ้าคิดว่าตี3ครั้งแล้วเขาตายแน่แต่เขามีโล่เอาอันนี้ โอเคทีละอันนะฮะ คิดว่าเขามีโล่เอาอันนี้ยัดจากกองมันจะตี3คีห้าม ป้องกัน ตีเสร็จก็ถอดโตทิ้ง หรือคิดว่าเขามีโล่อยู่สักใบหนึ่งใส่ มันก็ค่าเท่ากันเนะมันมีโล่อันนี้ก็ได้นี่หว่า สมมติว่าเขามีมอนอีกตัวหนึ่งแล้วกันมีมอนอยู่ข้างหน้าตัวหนึ่งและ ไม่มีโล่ มีมอนยืนโง่ๆอยู่ตัวหนึ่งก็ตี double attack ลุกตีอีกรอบหนึ่ง หรือถ้าเขามีเลือดเหลือ4ก็เอาอันนี้เข้า บวก1 cri ก็ตี4 cri ประมาณนี้นะ combo แรกนะของGalaxy Dragoner นะฮะ แล้วก็ combo ที่2ที่คุณพ่อว่าคุณพ่อลืมเล่นนะฮะ เล่นกับคนนี้ที่คุณพ่อลืมไปนะฮะ อ่ะ โอเค buddy call นะ ตี2 cri สมมติมีอันนี้โซจะได้แรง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 ซะหน่อยแรงแรงซะหน่อยอะไรหน่อย3 cri นะฮะ ห้ามป้องกันตีเสร็จแล้วมันบอกว่าตัวนี้เมื่อตีเสร็จมันจะถูกถอดจาก soul เพราะฉะนั้นผมกดเคาน์เตอร์ของแจ็ค ถอด soul ชี้มอนฝั่งตรงข้ามหนึ่งตัวสมมติเจอกับแจ็ค ชี้ครับถอด soul หนึ่ง ยิงทิ้ง มันก็จะคุ้มค่ากับไอ้ตัวนี้เพราะว่าไม่อย่างนั้นไงเราต้องถอดเอ็นทิ้งอยู่แล้วแล้วก็ใช้เคาน์เตอร์ของแจ็คไปเลยแจ็คมี double attack ก็ลุกมาตี3 cri อีกรอบหนึ่งเพราะมีตัวนี้อยู่ ประมาณนี้ครับ combo นะฮะของแจ็คง่ายๆที่คุณพ่อเล่นผิดเล่นพลาดในคลิปวันนั้นก็ พ่ายแพ้ไปตามระเบียบอย่างที่ว่านะฮะไม่ใช่ deck ถนัดนะฮะ แต่ deck ถนัดก็แพ้อยู่ดีนะฮะก็ บล็อกไอ้บล็อกเนี้ยบล็อก01เนี่ยคุณพ่อคิดว่าไอ้เดนเจอร์มัน น่าจะ skill เก่งสุดในทั้งหมดเลยมั้งแล้วซื้อ4กล่องมันก็เกือบ full แล้ว ก็ลองเอาไป จัดตามนะถ้าไม่ชอบยังไงก็เปลี่ยนตามสบายเลยนะฮะ deck profile ไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วตามสะดวกถนัด วันนี้ก็ต้องขอบคุณมากนะฮะสำหรับการรับชมคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ตามรอติดตามดูกันได้นะฮะ สวัสดีครับ